จะด่าแล้วว่าแรมโบ้ทางมันว่าเป็นคนเสื้อแดงหักหลังนายเก่าผมบอกผมไม่ได้หักหลัง ผมไม่ได้อกตัญญู แต่ ผมรับไม่ได้ที่ผมจะเป็นลูกน้องโจร ลูกน้องหัวหน้าคอกลูกน้องหัวหน้าโจรที่ปล้นบ้านปล้นเมือง ผมจะเป็นเครื่องมือเป็นแขนเป็นขาไปต่อแขนต่อขาให้คนมาโกงบ้านโกงเมืองโกงพี่น้องโกงประชาชน แล้วรวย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  ตระกูลเดียว ผมรับไม่ได้ ผมรับไม่ได้ ใครจะด่า ใครจะว่าเชิญตามอัธยาศัยแต่จะปล่อยให้ไปเป็นสมุนโจรที่โกงบ้านโกงเมืองโกงบ้านโกงเมืองแรมโบ้ไม่เอา ใครอยากเอาก็เอาใครอยากเป็นก็เป็นตามอัธยาศัย ณัฐวุฒิอยากเป็นณัฐวุฒิสายเกลืออยากเป็นก็เชิญตามณัฐวุฒิไม่มีใครบังคับ เห็นไหมครับพอวันนี้ หลังจากแรมโบ้ออกมานะครับอยู่กับรัฐบาลอยู่กับลุงตู่เพราะอะไร ก็เพราะแรมโบ้ไม่ต้องการผู้นำที่โกงกินบ้านเมืองแต่สิ่งที่อยากจะบอกพี่น้องว่าวันนี้ที่จะมาพูดกับพี่น้องคือว่า เชื่อเถอะครับ ลุงตู่เป็นคนโคราช เป็นลูกอีสาน มีความจริงใจ ไม่เคยคิดเพื่อประโยชน์ตัวเอง ดูแลพี่น้องประชาชนทุกภาคอย่างทั่วถึง ลูกอีสานที่ชื่อ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนโคราชเกิดโคราช รักคนอีสานและก็ดูแลพัฒนาคนทั้งประเทศไทยอย่างทั่วถึง คนใต้ก็รักลุงตู่ไปที่ไหนพี่น้องรักหมดครับพี่น้อง พวกเราชาวหนองคายรักลุงตู่ไหม รักตบมือดังๆพี่น้องครับ ไม่มีใครเกลียดลุงตู่ครับ ถึงท่านจะเป็นทหาร แต่เป็นทหารที่เสียสละเป็นทหารที่ทุ่มเททำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย
ลุงตู่อยู่ต่อ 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 ไทย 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 รวมไทยสร้างชาติ พล
เอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกครั้งหนึ่ง
ครับขอเสียงปรบมือเลย
แต่ผมบอกแล้วเหตุผลก็คือว่า ประเทศไทย ต้องไปต่อ ไปต่อไปสู่อนาคตที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน นะครับ เราจะต้องผมก็เลยตัดสินใจว่าผมต้องมาพรรคการเมืองหรือเปล่าผมคิดแล้วคิดอีกนะ คิดมาเป็นเป็นเดือนหลายเดือนแล้วล่ะนะวันนี้ก็ตัดสินใจแน่นอนนะครับจริงๆแล้วถ้ารู้แบบนี้นะมานานแล้ว
รวมใจสร้างชาติรวมใจสร้างชาติรวมใจสร้างชาติ สวัสดีครับ
นี่คือหัวใจแห่งความรักปรบมือดังๆยาวๆ
จับมือกันประสานกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวรวมไทยสร้างชาติสีแดงสีขาวน้ำเงินภูมิใจเหลือเกินชาติศาสตร์กษัตริย์